สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าได้จองคิวมาไหมวันนี้สารภาพมาซะ
ไม่ได้จองมาโดยไม่แบบ อยากมาอยากสวยเห็นเขาไลฟ์สดก็เลยอยากมาค่ะ
เหรอครับ
อ่า
ก็ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อพี่เล็กค่ะอยู่
มาจากที่ไหน
ซอยวัชรพลค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่เล็กมาให้ช่างใหญ่ตัดนะใหญ่เล็กนะครับ
อืม อ่าใหญ่กับเล็ก
<laughs> ปัญหาที่ลูกค้า มีอยู่ขนาดตอนนี้ก็คือเรื่องของหัวแบนนะ
หัวแบน
แบนสภาพเดียวกับช่างใหญ่เลยช่างใหญ่ก็หัวแบนเหมือนกัน
เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ วิธีแก้ปัญหานะข้อที่หนึ่งก็คือซอยยกทุยขึ้นนะครับประมาณกลางใบหูนะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ดัดให้พอเป็นสปริงไว้นะมันเป็น curve ให้มันรอนมันเด้งขึ้นมันก็จะแก้ปัญหาได้แล้วก็
ค่ะ
ทำให้การเซตผมมันจะง่ายขึ้นนะ
ค่ะ
โอเควันนี้ผมจะตัดเป็นทรงทวิกกี้นะครับทุยกลางให้แล้วกันนะ
ค่ะ
จะได้ไม่สั้นมากจนเกินไปผมจะเปิดหูนะครับ สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้จอนเทหน้าข้างหน้าผมจะตัดพอดีคิ้วเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้านหลังก็ยกทุยขึ้นกลางใบหูนะ
ค่ะ
จำเป็นต้องมีรากไซไว้นะครับถ้าเราไปตัดมันสั้นเกินไปนะ
อ๋อ
ใช่ครับต้องมีไว้
มันมีแบบ
ครับ เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงครับลูกค้า
ต้องมีแบบ หวานหน่อยๆใช่ไหมอืม
ครับ จอนหวาน
จอนหวาน
ลากไซคอเกีย นะสเต็ปนะ
<laughs> สเต็ป
โอเคนะครับก็เราก็จะแบ่งผมนะครับ
อ่า
ตัดเลย
เอาเลยเอาให้สวยเลย
ครับ
ไม่สวยไม่ออกจากร้าน
ครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ให้อยู่ในร้านนี่แหละจนกว่าจะสวย
<laughs> เออ
rolling cut ไปเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัด นะครับ ชั้นที่ หนึ่งข้างหลังก็กรีดมาเลยนะ กรีดมาเลยนะครับนะ ถ้ามัน rolling cut ลำบากก็คีบไว้ ตัดซิกแซก มีช้อนขึ้น 4-5 องศาดึงมาด้านข้างนะ เราหาความยาวก่อน อุยช็อตขึ้นครับ ด้านข้างแล้วก็ตัด กรีดลงมา ตัดซิกแซก ข้างหน้าเนี่ย เราตัดนี่เลย สั้นเท่ากับคิ้วเลยเนี่ย ถ้าเราตัดประมาณนี้ มันสั้นไปนะกลางหน้าผากสั้นประมาณคิ้วกำลังงาม เราได้ยกโคนได้นะครับเรา ปัดได้นะตรงเนี้ย ด้านข้างเราก็คีบเราตัดตรงๆเลย คีบแล้วตัดตรงๆเลย คีบแล้วตัดตรงๆไป แถวที่หนึ่งความยาว4 นิ้วนะ แบ่งเป็นกลีบส้มแล้วตัดเลย แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่หมุนตัดไป แถวที่ห้า ความยาวกี่นิ้วอ่ะ4 นิ้วครึ่งเกือบ5 นิ้วนะ แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด แถวที่เก้าแถวที่10ก็หมุนตัดไปเรื่อยๆนะ คีบแล้วตัดเลย ข้างซ้ายแล้วก็ตัดเลย ตัดพอดีคิ้วเนี่ย ด้านข้างเราก็ทำเหมือนด้านใน ข้างขวาข้างซ้ายนะ ก็แบ่งผมหน้าหูหลังหูลงมานะครับค่อยๆหวีป้ายซ้ายป้ายขวานะ แล้วก็กรีดลงมานะแล้วก็ตัดอะไร rolling cut นะเนี่ยประมาณนี้ ระวังหนีบหูลูกค้านะ rolling cut ไป ถ้ามันไม่หมดก็ตัดตรงๆช่วยด้วย ให้มันอยู่ประมาณกลางใบหูจะสวย นะครับ ด้านข้างอะ rolling cut ลำบากก็ตัดเลยซิกแซกไปเลย หวีช้อนขึ้น ตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ซิกแซก แล้วก็ตัดไปปลายนิดเดียวพอ ดึงลงมาเลย ชั้นที่สอง ดึงมา วิธีการตัดทรงทวิกกี้มีหลายวิธีนะ เอาที่เราถนัดแล้วกัน เอาทำให้มันง่ายๆอย่าให้มันยุ่งยาก ข้างก็ ยกขึ้นไปเลย เลย3 นิ้วตัดทิ้งง่ายๆ แล้วก็กรีด back scissor เข้าไปนิดนึง ทีนี้ ข้างหลังน่ะ เอาหวีช้อนขึ้นไปก็ได้เนี่ย ช้อนขึ้นไปยก90องศานะตัด ยกขึ้นไปแล้วตัด รากไซมันควรจะอยู่กี่นิ้วนะ ช่างใหญ่จะมองว่าประมาณ2นิ้วกำลังสวย ถ้า3มันจะ บินไป การออกแบบนะตกลงลูกค้าแล้วกัน แต่ช่างใหญ่ไม่ตกลงหรอกช่างใหญ่ตัดเลย คิดว่าประมาณนี้สวย ถ้าเขาไม่ให้เราตัดสั้นนะเขาจะรีบเบรกเราตั้งแต่ก่อนลงกรรไกรนะ แต่ด้านข้างตกลงแล้วล่ะว่าเท่านี้ นะครับ ตอนนี้ผมจะซอยนะครับยกทุยให้ไปถึง แฟชั่นไอซ์แลนด์ดีไหมลูกค้า
ดีค่ะ <chuckles> เขาเป็นคนหัวแบน
ครับ
แบนมากๆเออ
แบนมาตั้งแต่เกิด ช่างใหญ่ว่าจะกลับไปแก้ตัวอยู่นะ
ต้องเกิดใหม่
<laughs> ไปด้วยกันไหม
<laughs> ยัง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 ไม่รีบ <chuckles> เออ
<laughs> ยัง ไม่สะดวก 60 บวกแต่ไม่สะดวกแก่
ยัง ไม่สะดวกแก่เออยังไม่รีบ
<laughs> ยังไม่รีบนะ
<chuckles>
แสดงว่ายังไม่ปลง
ยัง
ยังมีความสุขอยู่กับบนโลกมนุษย์อยู่
ใช่ ดูไอ้ตึกถล่มแล้วยังไม่รีบ
ยังไม่รีบนะ
อืม
มีคนจะชวนผมไปดูตึกถล่มนะจะไปดูทำไม
ไปดูทำไมไปเกะกะเขา
โอ้ เครียดเขา
อืม
มันก็ยุ่งของเขาอยู่แล้ว
ดูเป็นกำลังใจให้เขานี่ก็ดีแล้ว
เห็นบอก11 วันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เจอแต่บางวันก็เจอแต่ท่อนบนบางวันก็เจอแต่ท่อนล่าง
ครับ
เพราะหลายวันแล้วเนาะ
ครับยกขึ้นมา ฝนตกซ้ำเลยนะวันนี้
ใช่ตกเยอะด้วย
อากาศเย็นเลยทีนี้
เดี๋ยว
เห็นความทุยไหม
มันจะทำให้แน่นมากเลยดิน
ครับเห็นความทุยไหมเนี่ยเห็นไหม ได้ตำแหน่งทุยเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะ สไลด์ออก ดึงมาด้านข้าง ดึงมาด้านข้าง แล้วก็ ดึง มาด้านข้างเนี่ย ยก ตัด ตัดคนหัวแบนให้เป็นหัวทุยมันตัดยาก
อืม
<laughs> ได้ทุยแล้ว ทีนี้เราก็จะเช็คนะ
ช่างใหญ่ตัวอย่าง
ครับเหยียดแต่ตัวสิกับพุง
อืม <laughs>
นึกว่าหนีบนิ้วตัวเองยังอยู่ครบดีว่ะ
เออใช่นับไปนับมาเอ๊ะ
นับไปยังเกิดปะวะ
ยังอยู่คิว
ตัด วันนี้จะให้ผมจัดทรงแบบแม่ค้าตลาดหรือว่าเอาแบบ ทรงคุณนาย
โอ้
หรือแบบวัยรุ่น
วัยรุ่นดีกว่า
อ้าวอยากได้วัยรุ่นอีก
ช่างใหญ่
ไม่เอาคุณนายเหรอ
ไม่เอาคุณนายอยู่กับคุณนายชินแล้ว
เหรออยู่กับคุณนายชินแล้ว
อืม
รุ่นนี้ต้องเป็นแม่คุณนายแล้วนะ
คุณแม่ เออใช่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อืม
หวีเสยมานะ ตัดนะ เช็ค เช็ค ตัด นะ เช็คแนวนะเช็คแนวนอนนะ เช็ค ผมก็ตัดวนไปวนมาอย่างนี้หมื่นกว่าคลิปแล้ว
ใช่
เทคนิค
เทคนิค
เทคนิคการตัดผมทรงต่างๆ
แบบ ตัดแบบสบายๆไม่เครียด
ใช่ครับ
อืมทั้งช่างทั้งคน ทั้งลูกค้าก็สบายใจ
ใช้ หวีลากลงมานะครับเดี๋ยวแล้วก็เก็บท้ายทอยนะ ผมย้อนมีไหมนิดหน่อยตัดออกไป บริเวณท้ายทอยเนี่ยมันหนาใช่ไหม ท้ายทอยมันหนาใช่ไหมแล้วก็สไลด์1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ให้มันบางอ่ะ นะ ยกขึ้นครับ ตรงนี้มันหนาสับ หนาก็สับชั้นที่สอง ท่องไว้ให้ทุยให้ทุย โอมเพียงโอมเพียง
อย่างทุยทุย
ทุยทุยทุย ให้ทุยอยู่ได้3 เดือนนะต่อเตลิดสงกรานต์ไปอีกอะ
อ่า อ่า
ดีไหมลูกค้า
หลังสงกรานต์ค่อยมาใหม่
ครับ
ทุยหายไปแล้ว
ครับ ด้านข้างเราจะตัด พอดีติ่งหูนะกรอบทรงอ่ะ มาดูฝั่งด้านขวาดู พอดีติ่งหู ผมจะเอาสั้นนิดนึง พอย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  วีช้อนขึ้นแล้วพอยก็ได้นะมันจะได้ไม่หนีบคอเขา เห็นไหม ตรงไหนหนาอีกจอนเนี่ย มันหนาใช่ไหม มันหนาแล้วก็สับสับซะนิดนึงก็ได้ ซ้ายขวาทำเหมือนกันตรงไหนหนาเนี่ย หลังไปหูหนาก็สับซะ ผมจะตัดแบบไม่ต้องใดก็ทุยสวยนะ
นะคะ
ดีไหมลูกค้าชอบไหม
ดีชอบเลยค่ะ
ฟังแล้วก็ชอบแล้วนะ <laughs>
<laughs>
แอบดูจอนซ้ายขวาครับว่าความยาวเท่ากันไหม ดึงดู ข้างซ้ายลูกค้ายาวกว่าข้างขวาลูกค้านิดหน่อย3 มิล เราก็ไม่ปล่อยแล้วก็เล็มออกซะ ให้มันยาวพอดีติ่งหูจำไม่ง่าย นะมาดูฝั่งนี้ เป๊ะ ทีนี้ ลูกค้าถามว่าเมื่อไรจะเลิกหมุนนาทีเนี่ยช่างใหญ่
<laughs> บ้านหรือว่าจะเป็นไอ้ แผ่นดินไหวเปล่าวะเนี่ย
ไม่จะเปลี่ยนมันเลยมาแล้วครับ
หมุนไปหมุนมา
มันเลยมาแล้วครับพี่น้อง <laughs>
<laughs>
stroke cut เบาๆ ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าช่างใหญ่ก็หยิบมา stroke cut เบาๆ1 2 3ตรงไหนรู้สึกว่ามันหนา ก็ สไลด์มันหน่อยนิดหน่อย ลูกค้าดูข้างหลังครับ ดูความทุยที่มันเกิดจากการ
อืม
cutting นะ ดูลูกกระจกครับดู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  มองเห็นความทุยไหม
อืมได้อ๋อโอเคเลยอืมชัดเลยค่ะ
เห็นชัดไหม ชัดไหม มาดูข้างซ้ายเป็นไงบ้าง
อืม ได้เลย
อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะลูกค้า
ค่ะ
ทุยชัดไหม
ดูชัดค่ะ
นะนี่ก็คือ
<chuckles>
มัน
นี่คือ
เป็นปาฏิหาริย์นะ
ว่า <laughs> เป็นฝีมือ
ปาฏิหาริย์สำหรับคนหัวแบน
<chuckles>
ฝีมือ
ฝีมือช่างใหญ่
ฝีปาก <laughs> วันนี้เปข้างไหนครับข้างนี้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อันนี้ผมจะใส่โฟมหน่อย ใส่โฟมนะครับไปที่โคนผมนะ ที่เราจะได้ยกโคนนะครับ หมุนแปรงออกนะหมุนแปรงออก ให้มันแนบคอ แล้วก็ยกชั้นที่สองก็ยกขึ้นเลย หมุน ข้างหน้าชอบย้อยหรือจะไดตั้งไปเลย
แต่ตั้งไปเลย
ตั้งไปเลยนะ ระยำ โคน หลังจากเราได้เสร็จใช่ไหมเราตรวจสอบผมที่อยู่หน้าหูหลังหูนะอันดับแรกเลยนะครับจุดแรกที่เราจะต้องรีบตรวจนะ ตรวจว่า เหลือไหม ตรวจสอบหวีออกมาเลย นะครับ ผมยังบางนิดนึง มันยังหวานไม่พอ ผมจะใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อย แต่เบาหวานไม่ขึ้นแน่นอนครับ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
มันจะมีขึ้นตาของคนข้างบ้าน
<laughs> เออ
ต่อคัดเบาๆอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่นะครับก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 นะ และ 081-985-6234 จะจองคิวออนไลน์ก็ได้ที่ Line @ @ นำหน้านะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับสระเอกอไก่สระสีมอมา กะเสม บางคนก็ไปเรียกเกสม
เกสม <laughs> รักเสม
อะไรวะ ยินดีแล้วแต่จะเรียกเอาที่สบายใจแล้วกัน
ใช่
ยังไงมันก็ถูกทั้งคู่ใช่ไหม
เออช่างมากับช่างใหญ่นี่แหละ
ช่างใหญ่นี่แหละจำง่ายดี
เออจำง่ายดีตัวก็ใหญ่พุงก็ใหญ่
พุงก็ใหญ่อะ
อืม
ตกลงลูกค้าชมหรือว่ายังไงเนี่ย <laughs> stroke cut นะ
อืม
ครับเราก็ stroke cut นะเฉพาะจุดนะ เราทำไปให้มันบางผิวเป้าหมายที่เราทำ จะออก 5% 10% นะก็ตรงนี้ก็ต้องคิดเอาเองนะครับ นะไปฝึกเอา ตรวจสอบ มา ดูจอนข้างขวามันหนาเห็นไหมเนี่ยเราดูมาจากเล็งตั้งแต่แฟชั่นไอแลนด์มา
อืม
ข้างขวามันหนานะ มันหนาแล้วก็ stroke cut stroke ไปเลย มีเทคนิคอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ง่ายๆนะ ตัดไปตัดมาเหมือนทรงเจ้าหญิงไดอาน่าไปอีก อะไรวะ <laughs> หัวเราะ นะพอสวยแล้วก็เลิก สวยแล้วเลิก ลูกค้าฉีดสเปรย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคใส่แว็กจัดทรง
อืม
ช่างใหญ่ก็ใช้แว็กของยี่ห้อบรอส
ลองโฆษณาให้เขาอีก
ใช้อะไรก็เล่าให้ฟังไงเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง
อ๋อ
ว่าผมใช้
แล้วจะไปแฮอ๋อ
แว็กที่มีคุณภาพ นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวเขาก็ไปหาซื้อไม่เจอ
ซื้อเจอ ออนไลน์ก็มี
อืม
มาซื้อกับช่างใหญ่ก็ขาย
โอเค เออขายเลย
ขายหมดทุกอย่างอยากได้ได้บอก
จ้ะ
ครับ
อืม
เราทำเพื่อประชาชนมันก็ต้องทำสิ่งที่ดีๆให้เขาหน่อย
ใช่
ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยนะพหลโยธิน
มาง่าย
52นะครับ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม
ใช่ เห็น เห็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาเลย
ครับ
อืม
งวดหน้าจะจองไหมเนี่ยเอาสารภาพมาซะ
จองต้อง ต้องจองแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวไม่มีคิวเพราะช่างใหญ่คิวยาว
สารภาพมาซะจองนะ เออ
อืม
เราจองนิดนึง
ช่างเยอะอืม มาถึงนี่ต้อนรับ
จังหวะดี
อืม ต้อนรับอย่างดี
ครับ บริการทุกระดับประทับใจครับลูกค้า
ใช่
นะ
ลูกค้าก็มั่นใจ
ครับ ก็อย่าลืมเลือกช่างใหญ่นะเบอร์500สมัยหน้า
ช่างเถอะ
<laughs>
<laughs>
นะ ง่ายๆสบายๆทำอะไรเยอะแยะวุ่นวาย
ใช่ เออ
ทำมันง่ายๆทำผมอะ
ช่างบางคนเกรงซะจน
อะไรนะ
ช่างบางคนเกรงซะจน
มีสองอย่างคือสายตาไม่ดีกับมือใหม่
ลูกค้า <laughs>
<laughs>
เกรงจนลูกค้าเอ๊ะมันจะทำได้ไหมเนาะ
ไม่เขาเรียกว่าตัดละเอียด
ใช่ที่ไหนได้สายตาสั้น
เปล่าเลย <laughs> ดูด้านหลังครับลูกค้าหลังจากจัดทรง
โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง โอ้โหว้าว
คุยไปถึงนู่น คุยไปจนถึง
ต้อง ถึงไหนทุย
อุดรอุดร
ไปถึงอุดรเลยเหรอไปถึงสนามบินอุดรเลยหรือเปล่า
<laughs> เออใช่
ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ปลอดภัย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับก็ วันนี้ช่างใหญ่ก็ต้องขอลาแล้ว แต่ไม่รับนะ
อืม
จะต้องกลับมาอยู่แล้วนะครับ
เออ ต้องกลับมาอยู่แล้วมันต้องยาวตลอด
ใช่ครับวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยบ๊ายบาย
ยาวแล้วก็มาใหม่ค่ะ สวยไหมคะ
<laughs> คอมเมนต์เข้ามานะดูจากจังหวัดไหน
<laughs> มั่นใจช่างใหญ่ค่ะมาได้เลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ก็เห็นไลฟ์สดแล้วทำแล้วคนอื่นทำแล้วสวยอยากสวยเหมือนกับเขาบ้าง
อ๋อเหรอ ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> ชื่อพี่เล็กค่ะมาจากวัชรพลค่ะ
พี่เล็กมาจากไหน ที่วัชรพลไม่มีร้านตัดผมหรือไงครับ
มีแต่มันไม่ทุย
เหรอ
อยากให้มันทุยทุย
อืม
ก็เลยมา
แล้วมันทุยสมใจอยากไหม
โอ้โห ทุยไปจนถึงแฟชั่นไอแลนด์ไง
<laughs> ความสารภาพมาทราบว่าลูกค้าหัวแบนใช่ไหม
<laughs> หัวแบนมากแบนแต่กำเนิด <laughs> มาให้ช่างใหญ่มาจัดให้ค่ะ
แบน แบนแต่กำเนิดเลย นะครับก็เลยมาให้ช่างใหญ่ ซอยผมให้
ดูสิคะทุยไหมคะ
นะ นะทุยไหมอันนี้คือ
จับ
after นะคือหลังจากตัดซอยเสร็จแล้ว อยากจะดูคลิปเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็น EP 1 2 3 4นะไปดูได้ที่ Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะแล้วก็ช่อง YouTube อีก2ช่องนะกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีและ keyword สั้นๆโลโก้สีแดงนะครับ สอนตัดผมฟรีนะง่ายๆสอนตัดผมฟรีเฉพาะใน YouTube นะจะมาตัดผมกับช่างใหญ่ก็
จองคิว
จองคิวแล้วก็เก็บตังค์ทุกคนเลยนะครับ <laughs>
<laughs>
แล้วอยากจะให้คุณเล็กเนี่ย บอก แนะนำคนรุ่นใหม่หน่อยว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงหลังจาก มีแผ่นดินไหวแล้วภัยธรรมชาติแล้วจะทำยังไงทีนี้พวกเรา
ก็รู้จัก
คนกรุงเทพอ่ะ
คนกรุงเทพไม่ต้องเป็นห่วงมากนะคะแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ
ครับ
ขณะที่เกิดตั้งสติให้ดี
ครับ
หลังเกิดก็ตั้งสติทำชีวิตให้ปกติ
ครับ ครับ
ทำมาหากินได้ปกติไม่ต้องกลัวค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเมืองไทยของเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะขอให้โชคดีทุกคนเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ อยากจะถามหน่อยว่าคุณเล็กอยู่ไหนตอนนั้นน่ะวันที่28
อยู่ที่บ้านกำลังดูโหนกระแส
คุณ <laughs> เหรอ โหนกระแส
<laughs> กำลังดู
และโหนกระแสวิ่งไหม
วิ่ง <laughs> พี่เล็ก
<laughs> โหนกระแสก็วิ่งกันทั้งรายการแล้วคุณแล้วพี่เล็กวิ่งไหม
อ่า พี่เล็กไม่วิ่งพี่เล็กว่าพี่เล็กไม่สบาย
พี่เล็กงงๆใช่ไหมว่าตอนคืออะไร
ไม่สบายเอ๊ะไม่สบายหรือเปล่าทำไมเวียนหัวโทรเรียกบอกเรียกลูกลงมามาดูแม่หน่อยแม่ไม่สบายเห็นเขาวิ่งวิ่ง
<laughs> วิ่งตามวิ่งออกไปอยู่หน้าถนนเลยไหม
วิ่งอยู่หน้าถนนพอไปถึงหน้าถนน สายไฟมันเป็นท้องช้างใช่ไหม
ครับ
สายไฟแกว่งวิ่งหนีเสาอีก
แกว่งไปแกว่งวิ่งสีเสาอีกกลัวเสาล้มใจอีก <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
<laughs>
ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายใหม่กทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทช่างอู800นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ at sign นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับ